ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับเป็นบรรยากาศของเช้าวันเสาร์ครับ เสาร์ที่ยี่สิบเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้ก็จะพามาดู สวนอีกเช่นเคยครับ มาอัปเดต ร่องน้ำโคกหนองนาที่ผม ทำไว้ครับ ช่วงนี้ระหว่างทางเดินก็จะเต็มไปด้วยอุปกรณ์การก่อสร้างครับที่ผม นำมาวางไว้ยังไม่ได้เก็บครับ ทั้งถุงปุ๋ยแล้วก็ ถังน้ำอะไรต่างๆนานาครับ ยังละเกะละกะครับ ผ่านเข้ามาวันที่สองครับพยางที่ผมปูไว้ทดสอบการ กักน้ำก็ ยังรั่วต่อไปเรื่อยๆครับสังเกตดูเพราะว่าน้ำลดลงไปเยอะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ที่ เทปูนไว้เรียบร้อยก็ ต้องรอดูอีกหลายๆวันครับว่า อัตราการซึมของน้ำ ที่หายไปมันจะเยอะแค่ไหนครับ ตอนนี้ก็ยังสังเกตได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับเพราะว่าเพิ่งจะผ่านมาสองวันครับ แต่ดูแล้วน้ำก็ยัง ปกติดีอยู่ครับแล้วเมื่อเช้าผมก็เติมเข้าไปอีกครับ จนล้น ล้นตลิ่งครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็คงต้องทนร้อนอีกต่อไปครับเพราะว่า ฝนก็คง ไม่ตกลงมาอีกแล้วครับความแห้งแล้งก็คง อยู่อีกนานครับแต่ว่าก็ดีครับผมจะได้มีเวลาทำ ร่องน้ำโคกหนองนาของผมให้เสร็จครับภาวนาว่าถ้าผมทำเสร็จปุ๊บก็ ขอให้ตกลงมาปั๊บเลยครับจะได้มีน้ำมาขังครับ <laughs> กองดินที่ผมขุดออกมาจาก ร่องน้ำตรงนี้ครับ ความเปลี่ยนแปลงที่พามาดูในวันนี้ก็คือผมมา ปรับ พื้นร่องโคกหนองนาตรงนี้ครับ ช่วงตอนเย็นเมื่อวานครับ ก็ปรับ ข้างๆให้มัน เรียบๆแล้วก็ slope ครับ slope ก็คือเอียงๆประมาณ สี่สิบห้าองศาครับ แล้วก็ปรับพื้นให้มัน เสมอกันให้มากที่สุดครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ ฝั่งตรงนี้ ยังไม่ได้ทำครับ เดี๋ยวคิดว่าเย็นนี้ก็คง มาทำให้มัน slope เหมือนอีกฝั่งหนึ่งครับ เวลาปูพยางแล้วก็ฉาบปูนมันจะได้ง่ายๆครับเพราะว่าร่องแรกที่ผมทำตรงนี้ครับที่ฉาบปูนเสร็จ มันไม่ค่อย slope ครับมันจะผนัง มันจะชันๆครับ มันก็เลยฉาบปูนยากครับ ส่วนมากมันจะไหลแล้วก็ร่วงลงมาครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นบทเรียนครับเป็นร่องทดสอบครับแต่ก็ยังไม่ได้ทดลองครับว่าเวลาทำจริงแล้วมันจะ ง่ายกว่าเดิมจริงหรือเปล่า ก็ต้องลองไปเรื่อยๆครับ ก็ถือว่าทำไป ปรับสูตร โครงสร้างไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ในใจก็อยากให้มันเสร็จไวๆครับ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่า มันก็ทำยากอยู่ครับ อีกอย่างเวลาก็มีน้อยครับ ก็เลยต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงรับยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ